ที่ว่าเอาป้าแตนจ่ายเลยให้
ห่วยไอ้กินกระจายเนาะ
พ่อตาจ่ายให้
ฮะ
ใจ
ใจให้
เก่ามันมีอยู่
ใจขนาดใจให้
เอาก็ลง
โอ้โห
โอ้ยเมียพ่อ
จ่ายให้เลย
จ่ายให้ลูกเขยเงินหลายพ่อตาจ่ายให้ลูกเขยก็ได้เลย
ถ้าถ้าพ่อตาจะให้จ่ายให้ลูกเขยแม่ว่าต่อยเช็คบัญชี ประมาณสองพันนี่แหละ
โอ้โห สองพันไม่เอา
ไม่เอา
บริจ่ายจ้อย
ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่าย
เอาจ่ายจ้อยเลย
ไม่จ่ายจ่อย
เอา
พ่อว่าแบบนั้นบ่ดีเลย
งั้นก็ไปหาใหม่เลย
มีอย่างไรบ้านดิ
น้ำเจ้า
บัญชีจ่ายให้จ่ายให้โน่
กี่กำลังเกิดศรัทธาอยู่เมื่อกี้
สองพัน
เก็บเลยบัดนี้เงิน
เอา
ใช้ใช้จ่ายอีกแล้วได้บัดนี้โอ้โห
บ่ก็ต้องจ่ายดอกอ๋อแบ่งพันอยู่ตรงไหนอยู่นะ
โอ้
โอ้คนเชื่อไว้
สามพันสี่พันห้าพันหก
โอ้เมื่อกี้ไปจ่าย
เจ็ดพันแปดพันเก้า
เมื่อกี้ไปจ่ายมาห้าพันมันเลย
จ่ายผู้ใดหาพัน
โอ้
ไม่บอก
ไม่บอก
จะหลอกถาม ไม่บอกอย่าหลอกถาม
เออ
บ่บอกกับหูว่าไปไผ
ไม่ต้องพูด ไม่บอกอย่าหลอกถามไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
บ่บอกกับหูว่าไปไผหาพันเนี่ยบ่แม่นป้าแตนก็แล้วกัน
เจอกันมาที่เก็บเอาเนี่ยเอามา
คนเอาไปฝากธกสไว้
บ่แม่นทกสเด้อ
โอ้ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
มันบ่แม่นทกส
แมนแมน
อย่ามา
แมน
ธกสแล้วบ้านเฮาเขาเคยฝากธกสเนาะ
เราไปฝากเราไปฝากไว้สมมุติบัญชีเท่าไหร่
นี่นี่นี่บัญชีอยู่ตรงนี้
นี่นี่นี่มันนะอวดอวดอวดเลขบัญชี
อยู่บ้านเลขที่สิบสามบุญ
นี่บัญชีตรงนี้นี่
มันมีตู้เอทีเอ็ม
อย่าเปิดอย่าเปิด
ทกสบ่พี่
มีมีทั้งบัญชีใจมีทั้งบัญชีรับ
เออไปฝากบัญชีใจ
ยังไงบัญชีใจนี่บ้านนี้
อ้างไว้ก่อน
แท้
ขี่รถกายมาเลยเห็นรถขนเงินกายมาไทยบ้านนอกปะแต่เฮารวยกันล่างรัดแต่เฮา รถขนเงินแลนกายเอาบ่ไทยบ้านนอกเฮาสองคน
ไว้บ่ได้ไปเยี่ยมไปเด้อ บ่ได้ไปเยี่ยมไปเด้อ
โอ้แต่ขั้นใหญ่เติบเลย
ไงก็ยาม
เป็นตลายใช่ไหม
อย่าว่าพ่อเฒ่าใจดำก็แล้วกัน
ไทยไทยบ้านนอกว่าโอ้โหคน แต่ละไทยบ้านนอกนะ
ไปแล้ว
ครับไปทางไหนนะครับผม
ไปแล้วมันออกไปแล้ว ไปแล้ว
ใช้ว่าที่ถาม
มื่อนี่มื่อนี่มื่อนี่สนทนาครับเป็นเคยเด้อจะไปว่าสังสรรค์สี่เด้อ
อ่าท่านไม่ถามยังว่าที่ถาม
ถามแม่ถามแม่ถามมาแม่
ถาม
มีปัญหา
เอาแล้วว่าที่ถาม อยู่มาหลายเดือนเรื่องที่ถามคือว่าคือว่าเห็นนั่นแต่ถามอย่างอยู่
โอ้อยากถามความเดียว ความเดียว
ครับ
ว่าที่หักว่าเฒ่าหรือบ่หัก ความเดียวตัวนี้ ต่อแม่
ต่อแม่
ต่อมาต่อมา กันหักก็ไปอยู่น้ำก็บ่หักก็บ่ไป
เอ้ยกระหักละเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะฮะเนาะมันว่า
ยังน้อยบัดนี้โจ๊กยังน้อยบัดนี้
อ้าว
เอาเนี่ยหายพอดีมันเบิด
เบิดต้นมังยมเจ้าเขาหยุ่มแล้วยุ่มอีกนายโพธิยุ่มแล้วยุ่มอีกเนี่ย
พ่อไทยเป็นหลักฐานไว้
ให้เป็นหลักฐานต้นมึงย่งปล่อยนะ
เห็นว่ารอกระแบงไงเด้อ
เอาเออ
ให้แบ่งความรอมาที่นี่
จังไหนเนาะบัดนี้
เห็นว่ารอกระแบงไงเด้อ เขาก็มีหัวใจอยู่เด้อ มันมานิกกี้ โอ้นิกกี้มันบอมันบออืม มื้อนี้เอาเข่าไปให้มะขามขนุน โอ้ยมันดีใจเห็นมื้อนี้มันหยางเลยโดดแต่เอิกเลยมะขามขนุนน่ะ นิกกี้ก็ดีใจนะเดี๋ยวนิกกี้เดี๋ยวพานิกกี้ไปเด้อ เดี๋ยวพานิกกี้ไปเด้อมะขามขนุนก็ดีใจด้วยเห็นตานะ
อันที่ถามลูกเขยในซ้ำนี่มันบ่
ข้ามเดียวเลยล่ะ
ซ้ำเดียว
ข้ามเดียว
เป็นยังไงวันนี้
ขั้นแม่มาหักไปอยู่น้ำขั้นมาหักก็ไป อยู่นี่แหละกระทบหน่อยคือเก่าเลย
ลูกเคยว่างได้บัดนี้ ลูกเคยว่างได้
ก็หักคือตัวไว้
เอ้ยจ้า
หักคือตัวซะ โอ้ยบอกปันผู้สาวเถอะเนาะ
น่า บอกปันผู้สาวที่บ้านนี่
หักคือตัว หักคือตัว
เงินอย่าไปตั้งมาให้บ่ไปก็แล้วแต่แล้วเนาะ
เออ
ติดแอร์พร้อมเย็น
ไปอยู่น้ำไผ่ไปอยู่น้ำไผ่บอกถามแน่ไปอยู่น้ำไผ่
โอ้มันมุ่นนั่น
มีก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติด
หาครูให้ผู้เฒ่าก็ไม่ได้บอจะคน แปดสิบมันยังเอา
เอาแปดสิบยังเอาดิ ให้บัดนี้
เอาพูดดังไม่ดังก็ต้อง
ถึงกับคุ้มกระมับ
ปันหลักไทยนี่
เป็นราคาเลย
โอ้
ได้
เมมาเมมา
ตรงนี้เนาะ
ไม่เห็นเมเลย ไม่เลย
ถ่ายสิบกว่านาทีแล้วมันไม่เห็นเมมา
เป็นบอบ่เห็นนี่บ่บ่เห็นนี่มันเหลื่อมตา
ลงเครื่องมากนะเอาคู่มันพร้อม เอาคู่มันพร้อม
บอ เขาไป
เครื่องมาก
เขาไปอันเขาไปเขาไปเฮ็ด ไม่ยังก่อน
ว่าซี่
บ่
ว่าซี่
บ่
เขาก็ว่าซี่
ว่าสิเป็นว่าหยังเอา เออ
ต้องกวน
โอ้หนึ่งเดียวในโลกนะฮะขอทางลูกเขย
เดี๋ยว เดี๋ยว
จ่าย
จังหน่อย แก้ขึ้น
เนาะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป
ว่าที่วีซ่า
โอ้ยมันจะมาเป็นเรื่องคำหยาบคายเลยเนาะ
โอ้นิกกี้นิกกี้
กี้ก็จะไปคุย
นิกกี้เรากินข้าวนิกกี้ก็อยากคุยด้วยเนาะ
คุยด้วยอยากคุยด้วย
โอ้นิกกี้
ยังไม่รู้เลยวีซ่าเขาไปหาวีซ่ามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันตาคงพาตาคงพา นิกกี้ไปหามะขามนะ
ก็จะขึ้นเครื่องมาด้วย ขึ้นเครื่องมาได้เบอร์จะหอด ไปหามะขามกับขนม
สามล้อฮอด
ไม่ได้ขึ้นเครื่องไป
บ่ วันฮอดเนี่ยมันจะขึ้นเครื่องไปใจ มันบริไกลเลย ไปทำคลิปมาสองเทือเลย
ทีนี้ก็เอานิกกี้ไปเที่ยวด้วย
สามล้อเลยสมุนนั่งสามล้อ
นั่งเป็น
นั่งสามล้อเลย
ออกข้อมันเนี่ยใส่พวกนี้
รักหาบ่พอเลย
ชีวิตฉันมีแต่หมานำ
ลุงจิมมี่ซื้อมาฝากหน่อยเด้อ ก็บอกลุงจิมให้ซื้อปอกมาใหม่หน่อย
แต่ก็ไม่สนนะ
เอ้า
ปล่อยมันก็ไม่สน
ถามแน่มันนี่
แล้วก็แบ่ง
ถามในมันนี่นะ เขาไปหาป้าว่าลูกมันใส ลุงไปธุระไปสี่ห้าวัน เป็นยังที่พนังอยู่นี่
แป๊บป้าใส่
เอ้า ก็ป้าแตนนะว่า ไปสั่งของสี่ห้าวันค่อยกลับมา
ตอนไหน
บางแรงอะเนาะ
ก็ไปมาเดียว
ก็ได้ไป
อ๋อกับไปกับป้าแตนสองคน
บ่ยังมาขีดตัว
เอ้าก็รถตู้จอดอยู่ข้างนอกรถกระบะจอดไหม
ไปรถกระบะ
บ่แล้ว
สงสัยแล้วสงสัยแล้วสงสัยแล้ว
เจน
สงสัยแล้ว
เนี่ย
บ่
กระบะที่ได้เป็นโตโยต้า
สงสัยแล้ว สงสัยผิดหวังกลับมาแล้วบาดนี้
ไปผิดหวังต้องแล้ว ผมไม่เคยผิดหวัง
โอ้ยอย่าไปเว้าบ่เคยผิดหวังนะ ให้มาสักเทือแล้ว
โสกันแล้วบาดเนี่ย
ดีเป็นอย่างตาเอียนนะ
ตา ตาก็สอลูกเคยแล้วบาดเนี่ย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ที ซี ชาแนล ด้วยนะครับขอบคุณครับ